รายการรวมใจเป็นหนึ่งเพื่อใต้สันติสุข โดยศูนย์สันติสุขกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า นำเสนอ แม่ทัพภาคที่สี่ส่งมอบความสุขให้ประชาชน ตามโครงการส่งเสริมอาชีพและพัฒนาคุณภาพชีวิตจังหวัดชายแดนภาคใต้ เมื่อวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ที่ฟาร์มตัวอย่างบ้านปียา ตำบลปียามุมัง อำเภอยะหริ่ง จังหวัดปัตตานี พลโทปราการชลยุทธ แม่ทัพภาคที่สี่ ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ เป็นประธานในพิธีส่งมอบความสุขให้ประชาชน ตามโครงการส่งเสริมอาชีพและพัฒนาคุณภาพชีวิตจังหวัดชายแดนภาคใต้ กลุ่มอาชีพผู้เลี้ยงโคฟาร์ม ในพื้นที่จังหวัดปัตตานี ยะลา นราธิวาส และสงขลา พร้อมทั้งมอบโคขุน พร้อมอุปกรณ์ในการทำอาหารให้กับโค ให้กับเกษตรกรที่จะเป็นโครงการนำร่องจำนวน ยี่สิบหก กลุ่ม สามร้อยห้าสิบ ราย พลโทปราการชลยุทธ แม่ทัพภาคที่สี่ ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ ได้กล่าวว่าการส่งความสุขให้ประชาชน ตามโครงการส่งเสริมอาชีพและพัฒนาคุณภาพชีวิตจังหวัดชายแดนภาคใต้ กลุ่มผู้อาชีพผู้เลี้ยงโคฟาร์ม เป็นไปตามที่สภาความมั่นคงแห่งชาติ ร่วมกับกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ ได้บูรณาการงบประมาณในการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยมอบให้หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาภาคสี่ส่วนหน้า ในการจัดทำแผนงานดังกล่าว เพื่อเป็นการขยายผลการดำเนินงานเพิ่มประสิทธิภาพการเลี้ยงโคพื้นเมือง เพื่อให้มีปริมาณโคเนื้อลูกผสมเพียงพอที่จะจัดตั้งสหกรณ์ผู้เลี้ยงโคเนื้อในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ และสี่อำเภอของจังหวัดสงขลา รวมทั้งเพื่อเป็นการแปรรูปและมุ่งสู่อาหารฮาลาล อีกทั้งยังส่งผลให้ประชาชนมีการพัฒนาแนวคิดที่จากเดิมทำแบบต่างคนต่างทำ ต่างเลี้ยง ให้รู้จักการปรับตัวทำงานเป็นกลุ่ม สามารถพัฒนาการเลี้ยงอย่างเป็นระบบ สามารถสร้างอาชีพและเพิ่มรายได้ที่มากขึ้น และก่อให้เกิดความยั่งยืน รวมถึงพัฒนาให้เป็นอาหารฮาลาล นำสู่ตลาดโลกได้ในอนาคต ซึ่งเป็นโครงการหนึ่งที่ต้องการส่งความสุขให้ประชาชนชายแดนใต้ และเป็นการแก้ปัญหาความไม่สงบในพื้นที่ชายแดนภาคใต้ได้อีกทางหนึ่ง ด้วยความปรารถนาดีจาก ศูนย์สันติสุข กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า โทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด สาม สี่ ห้า สอง ห้า สาม ห้า
Itulah sedekah paling mudah. Tiada terasa terhutang budi. Ikat persahabatan antara kita, tapi senyum jangan.